หนึ่งมันมาสะกิดสีข้างเราทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าเผลอๆไม่มาสะกิดสีข้างเลย มันไปสะกิดสีข้างคนอื่นนู่น ว่า หิวนะครับ ณแต่ฉลาดอ่านเกมตะโลนะครับ กัญจนาอาตั้มนะครับ โซว่าโซว่านะครับนะ ผมจะอยู่ข้างลุงมงคลนี่แหละสบายใจดี คนธรรมดาขอบคุณมากนะครับ คนธรรมดานะครับ ความจริงมิฟูสวัสดีค่ะ สนธิวิทย์นะครับ เดินข้างแล้วนะครับ ยังครับลงนะครับนะ ขอบคุณมากเลย ดินข้างแล้ว ดินข้างแล้วหรือยังครับ ดินเนอร์ดี กินข้าว กินข้าวแล้วหรือยังครับลุง อ๋อ ยังนะครับนะ ยังนะครับ แม่บ้านทำอะไร ทำน้ำเงี้ยวไว้นะครับ แม่บ้านทำน้ำเงี้ยวนะครับ แม่บ้านทำน้ำเงี้ยว วันนี้ก็คงจะกินน้ำเงี้ยว ไม่มีใครกินกับลุงมงคลหรอกครับนะ ทำหม้อเบ้อเร่อนะครับ ลุงมงคลก็กินอยู่คนเดียวนั่นแหละครับ น้ำเงี้ยวนะครับ กิน 2 วันนะครับ 2 วันยังไม่หมด อาจจะวันที่ 3 ด้วยนะครับ นะครับ ลุงมงคลอ่ะ มุกดาคือคนซื่อดีมากๆนะครับ ลุงก็คนมุกดา ใช่นะครับ พี่มุกดานี่ลุงมงคลยอมรับเลยนะครับ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคนหนึ่งนะครับ พี่มุกดาไกลบ้านนะครับ เนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ที่ลุงมงคลนับถือเป็นอย่างมากนะครับ อย่างพี่หลวงลุงมงคลก็นับถือ ก็ท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะครับ พี่หลวงมาไกลเราเนี่ยนะครับ ที่ด้วยที่ว่าท่านมามันก็คือนะครับ พี่หลวงมาไกลท่านก็เป็นข้าราชการนะครับ เราก็เข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจคำว่าราชการนะครับ เอาแม่แล้วว่าปัญหามันก็ไม่จบนะครับ ใช่ครับ หวังว่าวันนี้สติจะกลับมาณัฐพลนะครับ เราต้องคิดนะครับ ต้องคิด อย่าไปเชื่อกุนซือฝั่งโน้นเยอะนะครับ เราอย่าไปเห็นว่าการที่เขาพูดมาแล้วก็เก็บมาชั่งยั่งใจนะครับ มาชั่งใจนะครับ ว่าเราจะเป็นปฏิบัติการยังไงต่อไป แต่ละคนเรารู้นะครับ เอาธรรมะเป็นที่ตั้งนะครับ ดีที่สูงที่สุดนะครับ ธรรมะเป็นที่ตั้งแต่นะครับ ถ้าตีความหมายของธรรมะออก เราก็จะใช้ธรรมะเป็นที่ตั้งได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ลุงมงคลพูดดีมากอะ ถ้าอยู่ใกล้ๆจะหอมสักฟอดนะครับ นะครับ อาจารย์เพชรคำสุ อย่านะครับนะ ลุงมงคลไม่ใช่เป็นเกย์นะครับ จะมาหอมทำไมนะครับ ว่า อิ๊วนะครับ ทะเต๋ยนะครับ ลุงมงคลก็พูดเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ สติแตกไปแล้วนะครับ คุณจันทร์นะครับนะ แล้วฝากกดติดตามดูคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ FC ทุกคนช่วยดูโฆษณาลุงมงคลนะครับ และก็ดูคลิปไม่ข้ามนะครับ ทำให้เวลาในการรับชมของดูลุงมงคลขยับเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับความจริงนะครับ ความจริงที่เราอยู่กันนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะผุดหลุดพ้นความจริงไปได้นะครับ ความจริงเท่านั้นนะครับ ที่เราจะยอมรับความจริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นทนายที่เรามีอยู่นี่ครับ ที่เหลืออยู่เนี่ย เราจงนะครับรักษาท่านให้ดีนะครับ ทนายนิทัศน์นะครับ ทนายหญิง ทนายสมเกียรตินะครับ และก็ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่อยู่เบื้องหลัง เช่นป้าต้อยนะครับ ท่านวีระหลงสมบูรณ์อะไรนี่ แล้วก็คนที่มีความรู้นะครับ ได้แต่อย่างอีดากดำเนี่ยนะครับ อย่าไปให้ความสำคัญ นะครับ อย่าไปให้ความสำคัญ พวกนี้มันมากับยอดวิวนะครับ มันมาหากินเงินทอง แม้แต่ตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดเลยอยู่ครับ เห็นไหมนะ จากที่อยู่ชั้นล่างกลายเป็นอยู่ดาดฟ้าแล้วนะครับ เห็นไหมล่ะ ต่อไปนี้นะครับ ตอนนี้อาศัยดาดฟ้านอนอยู่นะครับ เห็นไหมล่ะ แล้วก็ลงไปข้างล่างก็ไม่ได้ มีคนคอยจ้องอยู่นะครับ เห็นไหมล่ะ นั่นนะ ก็อยู่ตึกไหนใครจะไม่รู้ล่ะครับ นะ แค่ไปไลฟ์อยู่บนดาดฟ้าอย่างนั้น ลุงมงคลก็รู้เลยว่าอยู่ตึกที่ไหนนะครับ ในพัทยานะครับ ลุงมงคลเป็นช่างนะครับ ขึ้นได้ทุกชั้นนะครับ ในพัทยานั่นนะครับนะ ว่า สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวลุงมงคลจะไปเยี่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวเราอาจจะขึ้นกันติดๆ เลยนะครับนะ นะครับ คุยกันไปเรื่อยๆ ทั้งวัน วันนี้คุยสนุก คุยยังไม่หมดเลยนะครับ มีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้พูดได้คุย โอ้ นะครับ สวัสดีครับ ทนายแคท แคทเลเยอร์ นี่ครับ เห็นไหม ทนายดีนะครับ เห็นไหม ทนายแคทนะครับ เห็นไหมนะ คนดีมีความรู้มีความสามารถ ช่องดีที่ให้ความรู้ความสามารถ ก็ดึงทนายแคทไปอีกคน มันจะเป็นอะไรไปล่ะครับ เห็นไหมล่ะ ทนายช่องเรามีแต่ทนายทั้งนั้นนะครับ ความรู้ความสามารถนะครับ ช่วยกันเข้าไปนะครับ อย่าไปว่าทนายแคทเป็นทนายหญิงเล็กๆ เนี่ยนะครับนะ เบื้องหลังของทนายแคท ถ้าพวกคุณยังไม่รู้นะครับ ว่าข้างหลังคนที่อยู่ข้างหลังเขาเป็นใครนะครับ ต่างคนต่างช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ เห็นไหมนะครับ วิ่งเต้นกันนะครับ ทนายสี่คนห้าคนเนี่ยนะครับ มีเหรือจะสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเด็กเขาหลงทางไปเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับ สวัสดีครับ